สิ่งที่เราทำ นอกจากจะส่งเสริมปลายทางเนาะ เราหันกลับมา ดูว่าแล้วเราจะเสริมความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการเนี่ย เดินทางไปสู่การสร้างธุรกิจและขอเงินทุนสำนักงานได้อย่างไร โอเคไหม เราก็เลยมาออกแบบ วิธีการเรียนรู้ ว่าการที่คนคนหนึ่งหรือผู้ประกอบการรายหนึ่งจะสร้างธุรกิจใหม่เนี่ยเขาผ่านเส้นทางอะไรบ้าง เราก็ถอดกระบวนการมาจาก ผู้ประกอบการที่ขอทุนเรานี่แหละ ทั้งประสบความสำเร็จทั้งล้มเหลวโอเคไหมคะ แล้วก็มาดูว่าถ้าเราจะไปถ่ายทอดต่อ ให้ผู้ประกอบการรายอื่นได้เรียนรู้เช่นกัน เพื่อเขาจะไม่ต้อง เอ่อเอาตัวเองไปมีประสบการณ์การล้มเหลวมากนัก ก็เรียนรู้เพื่อที่จะเอาประสบการณ์สู่ความสำเร็จมาใช้ โอเคไหมคะ แล้วก็มีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และครบรอบ ว่าอะไรบ้างที่จะทำให้เขาสามารถทำธุรกิจใหม่ได้ โอเคเนาะ อ่ะก็เลยเกิดเป็นกลุ่มงานที่ ส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมขึ้น เกิดกลุ่มงานพัฒนาอย่างกลุ่มปอเนาะพัฒนานวัตกรรุ่นใหม่ จริงๆแล้วคือรุ่นใหม่นะ ขึ้นเพื่อให้เขาได้เรียนรู้กระบวนการเนาะ ซึ่งที่เราทำมือกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เมื่อกี้เราพูดคำว่าอะไร STEAM four เออเออเออถูกต้องนะคะ STEAM for Innovator เพื่อให้จำง่ายก็คือ STEAM ก็คือ STEM STEM คือ Science Technology Engineering Math ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะในวงการศึกษา แล้วเรามี A ด้วย A คืออะไรคะ Yeah นี่ภาคอะไรเนี่ย สุดยอดเลยเนาะโอเค เพราะฉะนั้นของเราคือ STEAM for Innovator STEAM ก็คือ STEM มี Art เพราะว่าอะไรคะ ไม่ใช่หน้าตาสวยอย่างเดียวเวลาขายสินค้า จริงๆตั้งแต่ตอนคิดสุดยอด <laughs> จริงๆตั้งแต่ตอนคิดต้องมี art แล้ว art คืออะไร ศิลปะในการเข้าใจหัวอกของคน เนาะ อันนี้ป๋อพยายามเข้าใจหัวอกของอาจารย์ทุกคนอยู่ ว่า ไม่อยากเรียนหรอก <laughs> แต่ว่าเราอยากมาคุยกัน เพราะเราถนัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถูกไหมเราไม่ได้อยากฟังเลคเชอร์ยาวๆ แต่เราอยากเนี้ยพูดคุยกัน แล้วก็มองว่าความคิดตรงกันไหมไม่ตรงกันก็ discuss กัน แล้วก็ต่อยอดกันโอเคไหมคะอ่าค่ะ เพราะฉะนั้น STEAM คือสิ่งนี้ Four ก็คือ for นะ เออใช้ STEAM บูรณาการเพื่อให้เกิดข้างหลัง innovator ก็คือนวัตกร โอเคไหมคะ เนาะ innovation คือนวัตกรรม innovator คือผู้สร้างนวัตกรรม โอเคเนาะคือนวัตกรปอจะคุยในประเด็นที่ relate เชื่อมโยงกับที่ท่านอธิการพูดเมื่อเช้าเนาะ เพราะว่าอาจารย์ทุกท่านจะได้เอาไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยยากกับการที่จะต้องเรียนรู้กระบวนการใหม่เนาะ